เรามาอยู่กันที่วัดศรีสะทองครับ
จังหวัดอะไรคะ
นครปฐม เราเริ่มต้นทริปเนี่ยครับ อย่างที่เห็นเนาะคือวัดศรีสะทอง เอาจริงๆเลยอะเดินทางจากกรุงเทพอะเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองอะ แต่ก็แอบมีรถติดอยู่บ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปฝากท้องที่ครัวลุงลอยป่าลั่น ซึ่งเขาว่าเมนูเด็ดที่เนี่ยคือหมูสามชั้นทอดน้ำปลา และปิดท้ายด้วยทริปเนี้ยนะครับด้วยการไปช้อปปิ้งที่ตลาดหน้าพระปฐมเจดีย์
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีสะทองเพื่อมาไหว้ท่านพระราหู ให้มีโชคมีลาภ
แม่นี้เราไหว้อะไรบ้าง ของมีอะไรบ้าง
ก็มีถั่วดำมีเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
แล้วก็
ใช่มะนาวดอง
เออ
อ๋อไม่ใช่มะนาวดองไข่เยี่ยวม้า
ไม่
เยี่ยวม้า
กาแฟดำ
กาแฟดำ โอเลี้ยงแหละ
เออแล้วก็สก๊อต
สกอตซุปไก่
รอรอ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็
ถั่วดำปะ
ถั่วดำถั่วดำ
แล้วก็ข้าว พ่อนี้เรามาอยู่ที่
อยู่ที่วัดศรีสะทองมากราบไหว้พระราหู
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ก็อาจจะไปแถวองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ไปหาอะไรรับประทานของขึ้นชื่อของนครปฐม
คุณพ่อ
ครับ
ตอนนี้อยู่ร้านอะไร
เออ วันนี้เรามา
เอาจริงป่ะ ถ้าขนาดนี้ไม่ทันแล้ว
ลุงลอยป่าลั่น
ลุงลอย
ลุงลอยป่าลั่น
ลุงลอย
ครัวลุงลอยป่าลั่น
ตอนนี้มาอยู่ร้านครัวลุงลอยป่าลั่น
หมู
สามชั้น
สามชั้นทอดน้ำปลา
เป็นไง
ใช้ได้เลย น้ำจิ้มกรอบต้องรีบกินนะเดี๋ยวไม่กรอบ
อร่อยเขาใส่แป้งทอด แป้งทอดกรอบ
แป้งที่ติดซื้อแบบ
ก็โอเคอยู่เออโอเคอยู่ ปลาคังก็โอเค
จะรอ
ไม่เป็นไร
เรามัน
โหน่าจะนิ่ม
ขอบคุณครับ
กำลังฟูเนี่ยแต่ว่าเนี้ย เรื่องที่หนึ่งที่ไหนนึกออกไม่ออกจำได้ เออใช่
เกลี้ยงจานเลยครับ
ก็อร่อยไม่อร่อยก็ดูได้เนี่ยเยี่ยม
หลักฐานมีอยู่
เยี่ยม
แก้วอ่ะ
อิ่ม ทำไงดีเดี๋ยวไปกินต่อไม่ได้
ให้คะแนน
ชูชีปะ
ชูชีอร่อยสุด
ชูชีอร่อยสุด
รู้สึกว่าปลามันแบบไม่คาวเลยอะ
อืม
มันปกติมันจะต้องมีแบบคาวบ้าง
ลองมาเป็นหมูทอด ลองมาเป็นหมูทอด สุดท้ายเป็นทอดมัน ลงไปตรงตลาดพระปฐมเจดีย์ได้อะไรมานะ
ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวอร่อยมากโอ้โหเยี่ยมบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างอยู่ในกระบอกข้าวหลาม
เหมือนข้าวหลามเลยนะถ้าไม่รู้ว่า ถ้าไม่บอกว่าเป็นบ๊ะจ่างคือเหมือนข้าวหลามหนองมนบ้านเราเลยเนี่ย
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย